สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิมพ์เดือนคำวงศา ตำแหน่งพนักงานการเงินและบัญชี กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง วันนี้ดิฉันจะพามาชมในส่วนของห้องเสวยค่ะ
ซึ่งถ้าสังเกตดูโต๊ะเสวย เก้าอี้ที่พระมหากษัตริย์ทรงประทับ จะมีที่เท้าแขน ซึ่งมีตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ตัวอื่นจะไม่มีเท้าแขน ซึ่งจะเป็นที่นั่งของรัชทายาทค่ะ ส่วนทางด้านในก็จะมีถ้วย จานต่างๆ ที่ใช้รับเสด็จในครานั้นค่ะ รอบๆอาคารบ้านป่องนัก จะประกอบด้วยพันไม้มงคล ประมาณ ห้าสิบ สายพันธุ์ และพันธุ์ดอกบัว สิบ สายพันธุ์ ที่เป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระเทพ โดยนำมาจากพระตำหนักธงน้อย จังหวัดน่านค่ะ